สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคย วันนี้เจอกันช่วงบ่ายๆนิดนึงนะคะ เจอกันแบบนี้เนาะก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วค่ะสำหรับคันที่จะพามารีวิวในวันนี้เนี่ยก็เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหน้าตอนนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นรถรุ่น 2 ประตู X Series นะคะ ยกสูงนะ 1.9 Z นะคะ กับสีขาวมุก คันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 860,000 บาทถ้วนนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 สี สีขาวมุกจะแพงกว่าเพื่อนเลยนะ แล้วก็จะมีสีดำแล้วก็สีเทาแลมโบ ถ้าสีดำกับสีเทาแลมโบราคาก็จะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเอง นานๆทีนะคะ จะมีตัว 2 ประตูเข้ามาให้รับชมนะ ก็ไม่พลาดที่จะพาท่านมา รีวิวนะคะ อันนี้ก็จะรอส่งมอบในวันจันทร์ที่ 9 นะคะ มกราคม 2566 นะ ปีใหม่แล้วนะคะ คันนี้นะมาดูด้านหน้ากันก่อนค่ะ ตัวนี้โดดเด่นเลยนะคะ เห็นมาแต่ไกลในส่วนของโลโก้ Isuzu สีแดงขนาดใหญ่เอกลักษณ์สไตล์ X Series นะ มาพร้อมกับสติกเกอร์คาดคู่หน้านะคะ มีตัว X อยู่ตรงกลางแบบนี้นะ ถ้าเป็นตัวยกสูงนะคะ จะไม่มีเส้นสีแดงซ้ายขวานะคะ จะเป็นลักษณะสติกเกอร์สีเทาๆแบบนี้ไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ Double Dimension สี Two Tone ดีไซน์ลักษณะจะเป็นเขี้ยว 2 ชั้นขนาดใหญ่นะคะ ในแต่ละชั้นของเขาของเขี้ยวนะคะ จะมีเป็นสี Two Tone นะ จะเป็นสีดำเมทัลลิกตัดกับสีแดงแบบนี้นะ ก็เป็นสไตล์ X นะคะ เข้ากับโลโก้ Isuzu ที่เป็นสีแดงแบบนี้ด้วยเนาะ ในส่วนของ ช่องระบายลมนะคะ ก็มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วย และสำหรับในส่วนของ body 2023 นี้นะคะ ตัวนี้คันนี้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของสเกิร์ตมาใหม่นะคะ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมจาก 2022 มาก็จะเป็นสติกเกอร์เมื่อกี้นะคะ สติกเกอร์คาดคู่หน้านะที่ปรับเปลี่ยนลายมาใหม่นะคะ แล้วก็ไป <laughs> จะล้มโทษทีนะคะ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตตัวนี้เป็นดีไซน์มาใหม่นะคะ ก็ แลดูเรียบหรูอยู่นะคะ แต่เพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้นะ ที่ดีไซน์ออกมาเป็นลักษณะ คล้ายๆกับ Kevlar นะคะ เป็นชิ้นงานสีดำเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งถ้าจำไม่ผิด รุ่น 2022 ตรงนี้เขาจะเป็นสี ขาว สเกิร์ตด้านหน้าจะเป็นสีขาวเรียบลงไป แล้วก็จะมีลิ้นสีเทาอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็ เสริมนะคะ ลวดลายของ Kevlar เข้ามาทำให้แลดูแบบมีมิติมากขึ้นเนาะ ก็ถือว่าหล่อสไตล์สปอร์ต สำหรับตัว X Series ของเรานะคะ ก็ถือว่าเข้ากันลงตัวอยู่นะ ถือว่าหล่อมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะในส่วนของไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ Isuzu Vision by LED Super Light นะ อยู่ภายในโครมเดียวกันกับ โปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกัน และดีไซน์ไฟเลี้ยวนะคะ ให้แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างค่ะ ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งรับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งตัวนี้เกรด Z นะ ไฟตัดหมอกเป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ X Series นะ ตัวนี้แม็กเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ ขอบ 17 ค่ะ ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่ล่าสุดมีลักษณะเป็นก้านใบพัด 6 ก้านใหญ่ๆ เป็นสีดำนะคะ ถือว่า หล่อลงตัวเข้ากันกับตัว X Series มากเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าหล่อจริงๆ ยางที่ได้จากโรงงานนะคะ เป็นยาง Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 255/65 R17 นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 17 นั่นเองค่ะX Series นะคะ จะมีสัญลักษณ์ X ติดด้านข้าง สัญลักษณ์ X จะมีลักษณะเป็นสีดำ ขอบแดงแบบนี้เนาะ ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะ เป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บันไดข้างนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น มองใกล้ๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ มีลักษณะแบ่งเป็นเส้นๆชั้นๆกันเลื่อนกันอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนชิ้นงานด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีเทาตะกั่วนะคะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ก็ถือ รุ่นนี้นะคะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ ก็จะมาพร้อมกับกุญแจ Isuzu Genius Entry นะคะ เป็นกุญแจแบบระบบอัจฉริยะนะสำหรับตัว X Series ยกสูงนะคะ เดี๋ยวพามารับชมอีกทีนึงกุญแจเอาไว้ในรถแล้ว <laughs> ตัวนี้นะคะในส่วนของ Sport Bar ก็ดีไซน์มาล่าสุดสไตล์ X Series ตรงนี้จะมีลวดลายตกแต่งด้วยสีดำแถบแดงแบบนี้นะคะ มีลักษณะเบาเข้าไปนะคะ ช่วยเวลาในเรื่องของการขับขี่นะคะ ช่วยในเรื่องของการลู่ลม เนาะ ลู่ลมแล้วก็ ข้อดีของเขาก็คือถ้ามันลู่ลมมันจะช่วยประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะคะทุกคน มองมุมนี้กันนิดนึงถือว่าหล่อมากๆเลยกับสีขาวมุกราคาที่ 860,000 บาทถ้วนนะคะ ตัวนี้นะตกแต่งมาจากโรงงานนะคะ <laughs> ไม่ได้มาแต่งเองที่ศูนย์นะ ตัวนี้หล่อจบครบจากโรงงานกันเลยทีเดียวค่ะ ได้แบบนี้เลยนะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ Duo Sonic เวลาเปิดไฟนะคะ แสงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆ เป็นหลอด LED ส่องสว่างพร้อมๆกันให้ความสว่างไสวชัดเจน ให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ สวยงามนะคะ อายุการใช้งานยาวนานด้วยนะคะสำหรับหลอดตัวนี้นะ โลโก้สัญลักษณ์ X Series อยู่ตรงนี้นะคะ มือจับด้านหลังนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับสติกเกอร์คาดคู่หลังแบบนี้ดีไซน์ล่าสุดเลยเนาะ กันชนท้ายนะคะ ออกแบบมาให้ขึ้นลง2 step ค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นเนาะ ออกแบบมาเป็นแบบ built-in นะคะสำหรับกันชนท้ายด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานของสเกิร์ต นะ พอมีด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีต่อยอดมาด้านหลังแบบนี้เรียบๆเสริมเพิ่มความบึกบึนสไตล์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานของสเกิร์ตอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เพราะเป็นตัว cab ถ้าเป็น4ประตูจะไม่มีชิ้นตัวนี้ เพราะว่า4ประตู ห้องโดยสารมันจะกว้างขึ้น มาถึงตรงนี้เนาะ ก็ถือว่าหล่อสไตล์สปอร์ตมากเลยนะคะสำหรับคันนี้สำหรับ2ประตู X Series 1.9 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเกรด Z นะคะ ที่เอามาทำ X Series นะ เพิ่มตังค์นิดหน่อยด้วยตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่เนาะ ไปรับชมด้านในนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ติดไว้นะ จะพามาดูกุญแจ ตัวนี้กุญแจนะคะ เป็น Isuzu Genius Entry เป็นกุญแจระบบอัจฉริยะนะ เวลาเปิดประตูนะคะ เอากุญแจพกติดตัวด้านประตูคนขับหรือผู้โดยสาร เอามือกดปุ่มสีดำตรงนี้ ประตูไม่แน่น <laughs> นะคะไม่ใช่เราเปิดสวิตช์ไว้ เอาใหม่ กดปิดแล้วนะคะ อยู่หน้าประตูคนขับ 80 องศานะคะ หรือผู้โดยสารจะมี2ฝั่งเนาะ กดปุ่มสีดำ อันนี้คือล็อก ถ้าต้องการปลดล็อกก็กด แบบนี้นะคะ หรือจะกดจากตัวกุญแจตรงนี้ก็ได้นะคะ มาดูด้านในนิดนึง ในส่วนของแผงประตูรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยหนัง เย็บด้วยด้ายสีแดงนะคะสำหรับตัว X Series ปุ่มควบคุมต่างๆ ตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black นะคะ ให้อารมณ์ของความหรูหราสไตล์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียว สำหรับในส่วนของคอนโซลนะคะ เอาตัวนี้ออกก่อน สำหรับคอนโซลนะคะ ตัวนี้ก็จะหุ้มหนัง soft touch นะคะ แล้วก็มีการเย็บด้วยด้ายที่เป็นด้ายสีแดงสไตล์ X Series X Series ด้านนี้จะมีโลโก้คำว่า X ติดอยู่นะคะ เพื่อแสดงว่าตัวนี้คือ X Series นั่นเอง หน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้เราเรียบร้อยนะคะ แอร์ manual 3 จุด ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์เนาะ เปิดแอร์ต้องกดปุ่ม AC ด้วยนะคะ ไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นเนาะ อันนี้จะเป็นปุ่มช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะ ก็ลาดชันประมาณ 45 องศานะคะ ขับด้วยความเร็วประมาณ นี่ไงลูกศรเขาชี้ประมาณ 20-25 นะคะ สามารถกดปุ่มนี้ไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ ระบบนี้จะช่วยการทรงตัวของตัวรถ เครื่องยนต์จะหน่วงๆก็วื้อลงเขาไปนะคะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์6 สปีด 1 2 3 4 5 6 เวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะทุกคน เอามือสอดวงแหวนแบบนี้ดึงขึ้น แบบนี้นะคะ ดันไปด้านหน้าเนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะเข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้นเนาะ ตกแต่งรอบๆเกียร์ก็จะตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นดำเงานะคะ ให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ รุ่นนี้นะ X Series ตัวยกสูงนะคะ จะได้ Push Start มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ปุ่ม Push Start จะอยู่ที่ด้านซ้ายมือด้านหลังพวงมาลัยนะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ วิธีการสตาร์ทสำหรับเกียร์ธรรมดาก็คือเหยียบคลัตช์แล้วก็กดมันก็จะติดนะคะ แต่ตัวนี้เราไม่ได้เหยียบเนาะมันก็เลยจะทำงานเฉพาะระบบไฟนะคะ ก็กดปิดก่อน ดูตรงนี้ก่อนละกันนะคะ ในส่วนของหน้าจอ Super Vision MID ก็จะได้หน้าจอประมาณนี้นะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ก็จะหุ้มหนังเนาะ แล้วก็มีการเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะคะ สไตล์ X Series ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาเป็น Cruise Control นะคะ แล้วก็ Isuzu ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยสีแดงด้วยเป็นสไตล์ X Series นั่นเองเนาะ ด้านนี้นะคะ นี่จะใส่แก้วน้ำได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS ค่ะ ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรี อันนี้เป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้4ระดับค่ะ 0 1 2 3 นะขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ 0 บรรทุก1 300 โลมาอยู่ที่ 1 600 โลอยู่ที่ 2 หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็น 3 ก็ลองไปปรับใช้งานตามความเหมาะสมของแต่ละท่านอีกทีหนึ่ง ที่กล่าวไปเบื้องต้นจะเป็นภาคทฤษฎีนะคะ แต่ลองไปปฏิบัติดูอีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> อันนี้ก็ใส่เหรียญนะคะ สำหรับดีไซน์ในห้องโดยสารสำหรับรุ่น X Series ค่ะ เขาจะมีการตกแต่งให้เป็นโทนสีดำหมดเลย ทั้งผนังทั้งเบาะทั้งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดงนะ ถ้าเป็นรุ่น Highlander ด้านผนังมันจะเป็นสีเทานะ ถ้า X Series มันจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนดีไซน์ของเบาะนะ ตัวนี้จะเป็น เบาะหนังนะคะ กึ่งหนังแท้ ดีไซน์มาล่าสุดมาพร้อมกับเทคโนโลยี Cool Max เป็นเบาะที่ไม่อมความร้อน เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ดีไซน์นะ เวลานั่งนี่นุ่มมากเลยนะคะ ทุกคนต้องมาลองแล้วนะ <laughs> ตัวนี้นะ เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีการเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ เย็บตลอดเส้นสายด้วยความประณีตพิถีพิถันมากๆเลย ดีไซน์ของเขายังคงปีกข้างสองข้างนะคะ มีขนาดใหญ่นะ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยเนาะสำหรับ X Series จะมีโลโก้คำว่า X ติดมานะคะ ว่ารุ่นนี้นะคือ X Series นั่นเองเนาะ เปิดขับนะคะ ดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึง อันนี้เป็นอุปกรณ์ของชำร่วยนะคะ มอบให้ลูกค้าวันรับรถ ก็ให้สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะนะคะจรดที่วางเท้าก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวไปรับชมเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ แต่สีขาวม่วงสวยมากเลยนะคะทุกคน สำหรับคันนี้ 2 ประตู X Series 1.9 เกรด Z นะคะ ตัวยกสูงนะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรเนาะ ก็ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะ เขาก็จะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้กับ 2 ประตู X Series 1.9 เกรด Z ตัวยกสูงนะคะ ก็สำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุเพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ผ่านช่องทาง YouTube นี้ด้วยนะคะ ก็ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์นะคะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ 100% บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ สัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีหนึ่งติดเครดิตแบ็คลิสโทรปรึกษากันได้นะคะ ขอให้โทรมาเบอร์โทรตามลิงก์ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ